เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Etheria Restart นะครับก็ตัวนี้ออกมาได้พักใหญ่ๆแล้วก็เพิ่งผ่านกิจกรรมคูณ2ไปผมก็ปั้นน้องให้มันใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับน้องผู้หญิงอันนี้ผมเปิดตาให้ดูนะจริงๆจะปิดตาแบบนี้ก็คงจะรู้กันนะครับเป็น Hoyan นะครับ Hoyan สีเขียวสาย damage ดาบคู่โอ้โห ไม่ปั้นยังไงไหวถูกไหมครับโดยน้องเนี่ยตอนนี้ถ้าหากว่าใครดูคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ ตู้ limited ของน้องเนี่ยก็ยังอยู่อีก2วันหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะใครที่อยากจะเปิดหาก็สามารถที่จะไปจัดได้นั่นเองนะครับน้องจะเป็นเผ่าสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นตัว damage เลยนะครับเรามาดูรีวิวน้องกันดีกว่าวันนี้เดี๋ยวมีลงดันให้ดูด้วยนะ ก็บางคนก็อาจจะมีรีโมชาแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าเล่นจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้งานไม่เหมือนรีโมชาเลยนะครับสังเกตว่าผมเนี่ยเอารีโมชาเนี่ยไปลงดัน โดกิโดกิ4แบบ auto เลยนะครับก็ผ่านสบายๆเพราะว่ารีโมชาเนี่ยเขาถนัดตีหมู่กับมอนเยอะๆแต่ว่าตัวละครอย่างทำไมผมถึงปั้น2ตัว Hoyan เนี่ย ต่างออกไปนะครับผมจะใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่าสายล่อตีนแล้วกันนะเป็นตัว damage ที่อยากโดนอยากตบมาเลยประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันนะครับก็น้องเนี่ย skill แรกนะครับเป็น skill ตีธรรมดาเนี่ยจะเป็นการตัด heal นะครับตีตัด heal ไม่ได้มีอะไรมากเป็น damage แล้วก็ตัด heal นะครับซึ่งโอกาสเพิ่ม heal เนี่ยก็จะเพิ่มไปตามเลเวลที่เราอัพนั่นเองเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาส heal นานขึ้นตัด heal นานขึ้นเนี่ยก็ถึงขั้นอัพ max ก็เลยไม่ค่อยจะนิยมอัพกันนะครับโดยเมื่อเราไปดูแล้วเนี่ย เราก็อัพแต่แค่ attack พอนะครับเพราะว่าเม็ดเหลืองเรามันเปลืองใช่ไหมแต่ถ้าใครอัพเนี่ยมันก็ได้ attack เยอะแหละแต่มันเปลืองช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มเกมมันก็ควรจะจัดบริหารทรัพยากรกันดีๆนั่นเองนะครับมาดู skill ที่2กันต่อนะครับ skill ที่2เนี่ยจะเป็น skill passive นะครับเดี๋ยวเราจะมีการสาธิตให้ดูว่ามันดียังไงด้วยนะว่าไม่รู้จะติดหรือเปล่าหลักๆเลยเป็น passive ที่ Hoyan เนี่ยจะไม่มีวันตายครับหมายถึงว่าในดาบแรกนะโดนตบมาเนี่ยจะติด skill Soul Board นะครับซึ่งเลือดเนี่ยจะเหลือ1ก็คือไม่ตายนั่นเองนะครับแล้วพอไม่ตายเสร็จจะสวนไปด้วย skill Execution Light คือ ulti เรานั่นเองนะเป็น skill ใหญ่ที่เราจะไปดูต่อไปนะครับเอฟเฟกต์มันมี cooldown 5ครั้งต่อให้ถ้าเราตายแล้วชุบขึ้นมามันก็ติด cooldown มันจะมาใช้บ่อยไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราฆ่าเป้าหมายที่เราสวนได้เนี่ย เราจะชุบเพื่อนขึ้นมาเลยด้วย1คนนะครับ ทีนี้ทุกครั้งที่เราชุบเพื่อนหรือว่าทุกครั้งที่เราใช้ execution light เนี่ย skill เนี่ยเราโจมตีเนี่ยจะได้ stack fleeting glance ซึ่ง damage เพิ่ม 40% นะท่านผู้ชม แปลว่า damage มันเพิ่มหลังจากที่มันไม่ตายโหสูงมากทำให้เราเนี่ย skill นี้เราก็เลยจะอัพไปขั้น 4 ให้มันเป็น 40%นะครับ เพราะว่ามันจะ boost เยอะมากๆนั่นเอง แล้วก็ลด cooldown ด้วยจากเลเวล3แต่ทีนี้ถ้าเราใช้ Soul Ward ไปแล้วหรือว่าเราไม่ตายแล้ว cooldown ลดขั้น 5 เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นก็เลยอัพแค่ขั้น 4 นั่นเองนะครับไปดู skill ต่อไปครับ Execution Light ที่อธิบายเมื่อกี้ คือเราจะตายเนี่ยเราสวนไปด้วย skill นี้นั่นแหละนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยเมื่อ Hoyan เนี่ยใช้เนี่ยจะใช้ 50% ของเลือดเนี่ยทำ damage ถึง 450% เมื่ออัพเต็มนะทำให้เลือดเรามันลดลงไงนะครับ แล้วถ้าเราจะตายเราจะสวน skill นี้อีกรอบเข้าใจไหมฮะ แล้วทุก 10% ของเลือดที่สูญเสียไปเราจะเพิ่ม attack ให้ตัวเราอีก 10%ด้วย โอ้โห เรียกว่าแรงแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ยิ่งอัพยิ่งแรงนะครับ แล้วก็ลด cooldown ด้วยทำให้เราสะบัดสวนได้บ่อยๆ นั่นเองนะครับ การอัพ skill จะอัพ skill นี้เต็ม อัพ skill 2 4 ที่มันเหมาะสมจุดคุ้มทุนนั่นเองนะครับ มาดูโมดูลนะโมดูลเนี่ยก็หลากหลายแบบเหมือนกันเลยนะครับ จะใช้เป็น Onslaught ยืนพื้นเป็น Onslaught Fury Onslaught ดูเลยดีกว่านะครับ จะเป็นในส่วนของ Keen Eye ก็ได้ หรือ Onslaught Fury หรือว่าจะเป็น Onslaught Momentum ก็คือได้หมดเลย หรือจะดีที่สุดอะผมว่าเป็น Momentum กับ Fury เช่นเคยนะครับ ซึ่งในตัวของผมเนี่ย ผมใส่เป็น Onslaught กับ Fury เนื่องจากว่าผมมีลงล็อกพอดีนะครับ ผมก็จะใส่อันแรกเนี่ย ก็พยายามหาออฟโจมตีนะ แล้วก็หา Attack Speed หา Speed เหมือนปกติเลยนะครับ อันนึงทางขวาจะเป็น cri dam มี speed ถึง 12 ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น cri rate เพราะว่าเดี๋ยวไม่ cri ก็จะซวยไปนะครับ ผมจะใช้เป็น cri rate 2 อันเลย เพราะว่าเราสวนบ่อยก็อาจจะไม่ได้ buff บ่อยนะครับ เพราะว่าโดนตีเดี๋ยวสวนบ่อย ผมก็เลยเอา cri rate แบบเยอะๆไปเลยประมาณนั้น ซึ่งก็ไปได้รับความนิยมนะอันนี้ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะหา cri dam หา cri rate ไปนะครับ ก็หา speed หา cri dam cri rate ไปก็ทุกส่วนประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเชลเนี่ยเขาก็ใช้ White Fang กันเพราะว่าสวนแล้วมันก็ตี White Fang แต่ว่าอันนี้มันออฟมันสุดไงออฟเนี่ยผมมีตีสีเขียวแรง 11% ผมมี cri dam แล้วผมก็มีattack 150 ก็มันแดงหมดเลยก็โอ้โหรอดเลยนะครับ อันนี้มันเป็น cri dam เต็มตัน 30 เลย ผมก็เลยไปใส่ cri 2 อันได้นั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่ประยุกต์เอานะ ประยุกต์เอานะครับ ใช้เป็น Onslaught กับ Fury นะครับ เอาละทีนี้เรามาดู gameplay กันดีกว่าว่าเราใช้ในอะไรบ้าง ผมจะรีวิวทั้งเยอะหน่อยแล้วกัน ผมพยายามพูดเร็วว่าทุกคนชอบไม่ชอบคลิปแบบนี้ก็ลองเม้นบอกแล้วกันนะว่าผมพูดเร็วไปหรือช้าไปนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมาจากเกม Black Clover นะ Black Clover มันเพิ่งปิดตัว แล้วถ้าใครเคยติดตามผมก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยเล่น Black Clover มาก่อนใช่ไหมแล้วก็เราตั้งใจเล่น Black Clover มากเป็นเกม turn-based อันนี้ผมว่ามันเป็นมิตรนะมันไม่มีประจำตัวแล้วมันก็ไม่มีหลุด rate ด้วยก็เลยแบบว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยสายงบน้อยเนี่ยมันเล่นเกมนี้ต่อแล้วก็เล่นได้นะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็เนี่ยครับผมกับบอยไม่รู้ก็นี่เลยเล่น Black Clover กันนี่ก็ติด Hall of Fame ถึง3 ซีซั่นเลยนะครับทั้ง3คนในบนหน้าจอเนี้ยมาหมดเลยนะครับ มาอยู่เกมนี้หมดเลยก็ตามมาก็มาเล่นกันนะครับต่อมาครับเราจะลงอะไรบ้างเอาแบบว่าสายงบน้อยเนี่ยเล่นเนี่ยผมว่า Terror Metal โดยทีมที่เราจะจัดแถมจัดทีมมาให้ด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเนี่ยดูไงผมแพ้ไป1ด้วยนะผมก็ auto AC อยู่ อันนี้มันจะได้ Keen Eye แล้วก็ได้ในส่วนของ Onslaught ซึ่งใช้ช่วงต้นได้ดีมากๆเลยนะครับเราไปลองเล่นกันดู โดย Terror Metal อันนี้ผมลงแบบ Hell 4เลยนะหรือขุมนรก4เลยคือเกือบสุดเลยนะครับให้ดูนะว่ามันเก่งแค่ไหนนะครับโดยตัวที่เราจะใช้ลงเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับเราหลักๆเลยเนี่ยเราจะใช้เป็น Ditting อยู่แล้วผมเพิ่งทำคลิปรีวิวไปก่อนคุณไม่มี Ditting ไม่ได้นะครับยิงเป้าเดี่ยวยังไงก็ควรจะมี Ditting นะครับแล้วก็เป็นเบยอนตินนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเราจะใส่ Hoyan ลงไปตรงนี้พร้อมกับ Ditting แล้วก็เป็นตัว buff กับลดเกราะเนี่ยจะเป็น Close ซึ่งโดยรวมๆแล้วหมดเนี่ยจะดีมากๆแต่ว่าผมเนี่ยลืมเขาเรียกว่าอะไรลืมใส่สัตว์เลี้ยงมาที่ เฟรย่าซึ่งแย่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะลอง ใส่ตัวอื่นเข้ามาแล้วกันใส่เป็นริโมชามาเลยถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวไปลงให้ดูแต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยจะได้เห็นว่าน้อง skill รับตีนมันเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ เราคลิกที่ตัวบอส1ทีนะครับแล้วก็นี่ครับ close buff ปึ๊บปึ๊บลดเกราะเพิ่ม speed ให้ทีมแล้วก็เบยอนตินเนี่ย buff cri dam นะครับโดนตบทุบไปทางด้านดิตติ้งตายพอดีอย่างนี้น้องได้โชว์แล้วครับโดนทุบเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเฟย่านะครับเลือดน้องเหลือเท่าไหร่แล้วครับ 40% แต่ว่าริโมชาขอจัดสั้นหน่อยครับเนื่องจากว่าก็ buff หมดแล้วไม่แรงนะครับแล้วนี่ครับกวาดดาบไปทิ่มเข้าไป1ทีแล้วก็ใช้มังกรยิง1ทีบอสตีมาเราไม่ตายครับติดแล้วครับ skill ไม่ตายแล้วสวนไป1 90,000นะครับเห็นไหมแต่ว่ามันสวนมันไปโดนตัวนั้นตัวนี้แต่เราอะถึงแม้โดนสวนเนี่ยต่อให้โดนตีอีกเราก็ไม่ตายนะครับแล้วทางด้านเบ ยอนตินชุบขึ้นมาครับชุบทางดิตติ้งขึ้นมาโดนทุบอีกก็ไม่ตายครับติด skill โซบอร์ดนะครับเป็นสาย damage สายรับตีนอย่างแท้จริงนะครับโดนยิงก็ไม่เป็นไรครับแล้ว buff ขึ้นมาครับทางด้านครูซแล้วก็มาครับได้เล่นแล้วนี่แต่ก็โดนตบต่อนะครับแต่ก็ถือว่ายืนยื้อให้ได้นานเห็นปะคือผมอะใส่ทีมผิดไงใส่ทีมผิดก็มาให้ดูว่า skill ของน้องเนี่ยมันเป็นยังไงมันทำงานประมาณนี้คือถ้าคุณจะตายเนี่ย คุณจะกลับเข้ามาได้ คุณจะตายคุณก็จะประมาณนี้แต่ว่าไอ้ เฟย่าผมไม่ได้ใส่สัตว์นะครับก็ชิปหายแล้วทีนี้ชิปหายฉายที่นี่โอเคใส่เป็นตัวนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ประเด็นหลักคือเราเอาไปลง auto อยู่เอาเทเลอร์เมตันออกก่อนแล้วกันพอดีผมเอาไปลง โดกิโดกิอยู่ เอาดันที่ไม่ได้ใช้เฟย่าแล้วกันนะครับขออภัยด้วยผมสำลักเอาสัก2 shell ที่มันจำเป็นแล้วกันเอาเป็นตัวแรกก็เป็น Hoyan ไอ Hoyan ตัวนี้เนี่ยเขาจะหาสัตว์เลี้ยงตัวนี้กันครับก็คือ Jackal Guard ซึ่งว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใช้หลายดันมากๆเลยขนาดว่าตัวของมันเองเนี่ยอินโฟโนเนี่ยครับดูนะฮะ ก็จะมักจะมีคนใช้ ตัวแจ็คกาวนะครับมังกรนะครับ มังกรนะครับเนี่ยมีคนใช้แจ็คกาวอยู่นะครับก็มีผสมผสมกันไปคนนี้ใช้ไหมนี่ส่วนใหญ่จะเป็นมังกร3หลักนะครับแล้วก็ เป็นตัวเร่ง speed ซะมากกว่าแต่ว่าเนี่ยก็จะมีใช้อยู่บ้างครับแต่ว่าดันอื่นใช้ฮะเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ยังไงความยากระดับ Hell นะครับดูนะฮะซ้ายบนจอนะลงระดับ Hell ให้ดูนะครับเราจะใช้ตัวโห ผมถอดใส่ของมั่วซั่วเอาใส่ โคลสไปแล้วกันนะครับก็จะมีเฟรย่าเป็น เดี๋ยวลองถอดเฟรย่าออกให้ดูนะครับใส่เป็นเบยองตินไปเป็นโค้ดเป็นเบยองตินแล้วก็เป็นดิตติ้ง damage เราเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ เริ่มมาโคลส buff เข้าไปนะครับลดโอ้โหลดเกาะไม่ติดผมซวยจัดเลยว่ะแล้วก็เพิ่ม attack crit rate เราเสียบไปมีดคู่ครับนี่โอ้ไม่แรงครับต่อด้วยทางดิตติ้งดิตติ้งยิงเสริมเข้าไป2นัดบวกกับมังกรเกินครึ่งหลอดแล้วบอสทำเราเลือดเหลือปิ่มแต่ยังไม่ทำงานนะ skill ไม่ทำงานทางด้านของเบยอนตินใส่ก่อให้ก่อน แล้วต่อกันไปครับยัง skill ไม่ทำงานครับเรียกว่าล่อตีนต่อครับเป็นดนตรีสายล่อตีนอย่างแท้จริงแล้วโดนปิดไปเอาละครับโซวาดทำงานตีสวนบอสเข้าไปหนึ่งทีโดนตีมาไม่เป็นไรครับล่อไปเรื่อยๆครับเบยอนตินตี buff เราเข้าไปสับโดนตี เป็นไงแล้วปิดงานไปด้วยดิตติ้งเห็นไหมฮะล่อตีนไหมล่อตีนแล้วก็ trade damage ให้ได้เรื่อยๆไม่รู้ทุกคนชอบหรือเปล่าเดี๋ยวผมลงโดกิโดกิเรื่อยๆอยู่ครับแล้วก็ถ้าทุกคนชอบไม่ชอบเนี่ยไปดูบอสตัวต่อไปอย่างเลนกุคัตสึเลนกุคัตสึเนี่ยเราอย่างเช่นตอนนี้ครับ นิโมชาผมใช้ ไอ้ค้างคาวเขาอยู่แล้วก็เมื่อกี้เปิดให้ดูทุกคนคงรู้แล้วว่า Codex of Magic หรือว่ามังกรเนี่ยบางดันเนี่ยใช้3ตัวเลยใช้มังกรอัพสุด3ตัวเพราะฉะนั้นแปลว่าทุกคนต้องฟาร์มตรงนี้เยอะมากนะครับเยอะมากๆขนาดว่า Inferno เนี่ยเกมเปิดมาผ่านอยู่2คนนะครับแล้วผ่านแบบเยี่ยวเหนียวอะดูดิเราก็เลยมาดูลงแบบ Hell กันซึ่งแบบ Hell เนี่ยก็จะได้มังกรแดงเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นค้างคาวด้วยซึ่งริโมชาตัวนี้ดีสุดเลยตอนนี้นะครับก็แนะนำให้มาฟาร์มกันนะเติมเพชรเพิ่มก่อนโดยถ้าหากว่าทุกคนดูเนี่ยผมเนี่ยอยู่อันดับที่3ของการลงระดับขุมนรกเลยแล้วผมเรียกว่าใช้น้อง Hoyan อยู่คนเดียวเลยดูดิไม่มีใครใช้เลยนะครับส่วนใหญ่จะใช้เป็น Mass IR Ditting นะครับ Mass IR Ditting Mass IR Ditting มีผมคนเดียวที่เล่น Ditting กับน้อง Hoyan ถ้าใครอยากจะปั้นสาวแทนไอ้หนุ่มสุดเท่ Mass IR ตามผมมาปั้นสาวกันได้นะครับแล้วเท่านั้นไม่พอนี่คือ14วิเองทุกคนผมอาจจะทำได้ไม่บ่อยหรอกแต่ว่ามันก็มีฟลุกลูกฟลุกด้วยสุดท้ายผมใช้เบยอนตินกับโคลสเหมือนกันแต่ผมดื้อไงผมไม่อยากปั้นหนุ่มชายฉกรรจ์ไง จริงๆแมสเซียผมมี2ดาวนะเว้ยผมแบบเปิดได้มัน2รอบแต่ว่าผมจะใช้ Hoyan เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่านะว่าน้อง Hoyan เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวที่เราใช้ก็จะเป็นโคลสกับเบยอนตินนะครับสัตว์เลี้ยงที่ใช้ก็จะเป็น หมีถึกนะครับแล้วก็เป็นกิกะไบต์ให้กับทางด้านโคลส buff ตัวเองเรื่อยๆนะครับเราใช้มังกรเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของ น้อง Hoyan ส่วนดิตติ้งรีวิวไปแล้วใช้เหมือนเดิมเราก็จะกดไปเลยครับแล้วเล็งที่บอสครับเริ่มมาครูสก็จะ buff ปุ๊บเข้าไป เจาะเกาะไม่ติดอีกแล้วผมว่าผมมีปัญหาละครูสผมมีปัญหาละเจาะเกาะไม่ติดสงสัยต้องไปเพิ่ม ACC นะครับเอาละครับเรายิงไปดิตติ้งเสริมไปอีกนัดที่2มังกรทำตีไปปุ๊บเห็นไหมฮะเราเลือด จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะดูนะโคลส Steel Turn ไปเบลตินเราเสริมเกาะให้ซะแล้วล่อตีนครับล่อตีนยังไม่ทำงานบอสก็ตีมาเลยครับเห็นปะแทงไปเลยครับเนี่ยเบลตินตีโพสบัฟบอสตีมาก็ปุ๊บ skill ทำงานนะครับสวนเป็นไงหมับเข้าให้บอสตายนี่ได้ค้างคาวมาด้วยเป็นไงบอสตีเราบอสตายเองชอบไหมครับตัวนี้ที่สำคัญน้องสวยด้วยนะ ไปปั้นตัวหนุ่มกันก็ปล่อยเขาเราจะปั้นน้องหน้าบูดคนนี้นะครับก็ฝาก Hoyan ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจกันได้สำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้บ๊ายบายเจอกันครับ